ต้นอีกแล้ว วันนี้ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย วันนี้แล้วก็มาเล่นเกมเอ่อศึกชิงปราสาท อ่าวันนี้ก็มีคนให้ผมเล่นเกมนี้นะครับ ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันตื่นเต้นดีอ่า ให้อะไรเนี่ยอ่ะ กดอะไรหมุนๆอ่ะ อ๋อ ให้กดมาหมุนๆก็เลยหมุนๆบ้าง อะไรตัวทหารเหรอ จ้าง โอเค ปับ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  สองโอ้เสียดายสองเพชร อ่ะ อะไร อ่ะมองไม่เห็น โอเค กดนี่ กดนี่โจมตี ฮะมีคนเดินตามตุ๊กติ๊กตุ๊กตักตุ๊กติ๊ก ปล่อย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  เอาละอ่าเหมือน Clash of Clans เลยนะครับ โอเคก็น่าสนุกดีก็สนุกอยู่สนุกอยู่ โจมตีเมืองเหมือน Clash of Clans โอเค อ่าโอ้โหโอ้โห น้ำม่วงกับเหรียญอันนี้น้ำฟ้านะ เป็นน้ำยาอะไร โอเค อ่าโอ้โหดโหดนะครับ ตัวอะไรเนี่ยเหมือนตัวเป็นไม้เลย อืม ตังเราก็เต็มใช่ไหม ตังดาว โอ้ สำหรับผู้เล่นใหม่ เพชรมีอยู่เออนี่เพชร อันนี้อะไรอะ ช่างเหรอเป็นจำนวนเอา ใส่ชื่อของคุณเหรออ่าโอเค T H A R A D O N โอเค T V ตกลง นี่โอเคนะครับชื่อผม แต่มันให้ทำอะไรอ่ะอ๋อเล่นเล่นเอง ก็เข้าร้านค้าคุณทรัพย์ก็ตกแต่งพยากรณ์โจมตีการป้องกัน อ่ะ <laughs> เหมือน Clash of Clans เลย โอ้เวลหนึ่งเวลหนึ่งโอเค อุ้ยตกใจ อือหือ เยอะโอแคนโอแคนนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องอัพ เพิ่มระดับ นี่ อ่าโอเค เกมนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะครับ เวลแปดสิบเอ็ดเหรอ ไม่ใช่มั้ง ไม่น่าไม่ใช่เวล แล้วเมือง อ๋อ ฝึก แล้วคนดูไหนอะ ความเสียหาย อ๋อ ฟรี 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 โว้ <laughs> อืม ทำไมมันไม่มีคนเลย เพิ่มระดับ ตังเยอะครับ ตังรวยรวย เรารวยแล้ว เรารวย มาชิดๆกันหน่อย โอ้ แหม ต้อนรับวันคริสต์มาสเลย เดี๋ยวมาเสียง อ่า เสียงเกมน่าจะมาแล้ว ว่าเงียบๆ อืม วันนี้เราก็พอกันแค่นี้นะครับ ก็แค่ให้มาเล่นดู เดี๋ยวผมจะก็จะเล่นต่อๆกันไปเรื่อย ก็ใครชวนใครก็คอมเมนต์มา จะให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาเล่นได้หมดนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ